สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ่าวต้อม ชาแนล มื้อนี้แม่พรก็มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องลงทะเลแหน่จักหน่อย หลังจากซอยจุ๊ก็ลงทะเลแหน่จักหน่อยนะคะ ได้ปลาหมึกแซ่บๆพี่น้อง ปลาหมึกย่าง ลวกรึย่างบุนี่บ่าวต้อมเพิ่นเฮ็ดให้มื้อนี้แม่พรสาวแม่พรก็มาผู้เดียวพี่น้องอู้ยปลาหมึกตัวใหญ่เลยพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันมื้อนี้พี่บ่าวต้อมก็เป็นคนถ่ายให้เพิ่นให้สาวไหมพรมาผู้เดียวเพิ่นว่า มาพี่น้องผู้ใดอยากก็มาแซ่บๆนำกันอู้ยมื้อนี้ได้หนวดหมึกตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องมาอุ้ยได้ผักมากับมาแกล้มก็หลายอย่างต้นหอมบักแตงกะหล่ำเนาะกับน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยรสเด็ดแซ่บๆมามาแซ่บๆนำกัน โอ้ยลงสอนเด้อบัดนี้ มาแซ่บๆนำกัน เอ้ยโอ้ยจั่งใดน้อบัดนี้ ลงสอนพี่น้องเอ้ยอืมกรอบกรอบลวกเอาอะย่างพอส่ำหนึ่งบรรยากาศอยู่เรือนคือเก่าพี่น้องไปงมปลาหมึกอยู่ทะเล ไปงมปลาหมึกอยู่ทะเลขออนุญาตใส่มีดปาดเอาเนาะอืมใหญ่ๆแซ่บๆมาจ้ามาจ้าอืมกรอบพี่น้อง ลงทะเลแหน่จักหน่อย หางมปลาหมึกพี่น้อง <laughs> บ่ได้ปลาหมึกจ้ะเลยจักหน่อยมันมา <laughs> ได้หนวดปลาหมึกมา แซ่บ อืม มันแล่นเร็วแรงจับบ่ทัน เหลือแต่หนวดมา <laughs> จุหนวดหมึกมื้อนี้ <laughs> จุหนวดหมึกแซ่บๆ กำลังเคยกิน กรอบดีอยู่จ้ะ อืม แซ่บจ้า บรรยากาศอยู่ในเรือน แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งานค่ำงานมืด ไปถ่ายแต่อยู่ในเรือน อู้ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆก็คือ ลวกจิ้มปลาหมึกเนาะแซ่บๆมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกิน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ ให้เกียรติรับชมคลิปติดตาม เพจบ่าวต้อม ชาแนลนะคะเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะพบพ้อกับไมพรกับพี่บ่าวต้อมในคลิปหน้าคลิปใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ไมพรลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า ขอบคุณจ้า